วันนี้คำสั่งออกก็วินัยร้ายแรง ของพนักงานคนที่ทำผิดและก็สอบข้อเท็จจริง ต้องเรียกว่าแยกสองส่วนนะครับเพราะและเงินในบางส่วนด้วยที่ที่คือเงินยังคาในระบบครับ แต่พอรู้ปั๊บขึ้นมามันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ต้อง มันต้องมีคนที่รู้เรื่องระบบทั้งหมดก่อนถือว่าจังหวัดท่านผู้ว่าสั่งการชัดเจนแล้วนะครับตั้งวันนี้ครับวันนี้ทั้งหมดเลยครับวันนี้คือตอนนี้คืออันโน้นก็คือวินัย ก็ชัดเจนนะครับทางราชการส่วนสอบข้อเท็จจริงข้าราชการ เพราะส่วนโน้นไม่ต้องสอบแล้วของพนักงานราชการนะครับก็ตั้งวินัยร้ายแรงได้เมื่อปรากฏหลักฐานชัดเจนแล้วตอนนี้ และส่วนของข้าราชการก็ต้องมาสอบข้อเท็จจริง นะครับซึ่งท่านปลัดกระทรวงก็สั่งชัดเจนมาแล้วผมเรียนนิดตอนนี้ทางผู้การตำรวจนะครับได้คุยกันแล้ว ตำรวจดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับคือทุกคนกังวลใจและเรียนนิดว่าเส้นทางการเงินไปถึงที่ใคร ก็ต้องจับหมดนะครับไม่ใช่โครงการเดียวคือนิดหน่อยมันก็เงินเหลือจ่าย แล้วพอมีปัญหาเรื่องเช็คเรื่องเรื่องง่ายๆอ่ะไอ้เรื่องของงานบางงานที่ใช้เช็คอยู่ปกติโอนทั้งระบบหมด ใช้เช็คอยู่พอเช็คมันมันติดปั๊บทุกคนก็ดูแล้วก็ต้องเช็คย้อนหลังเลยตอนนี้ธนาคารต่างๆนะครับทางสำนักงานจังหวัด ดำเนินการทั้งหมด ควบคู่กับทางตำรวจนี้จริงๆแล้วผมเรียนนิดนะครับคือกระบวนการกำลังดูอยู่นะครับก็ได้เรียนท่านปลัดกระทรวงได้สั่งการชัดเจนนะครับอันนี้เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับคือที่บางหน่วยตรวจตรวจเอกสารการเบิกจ่ายอันนี้ยังไม่เบิกจ่ายเป็นทางการนะครับยังไม่มีหลักฐานเซ็นเบิกจ่ายเป็นทางการที่เจอตอนนี้คือเขาใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยเชื่อม ซึ่งตัวนี้เราต้องมาตรวจสอบ อย่างไรต้องไปดูต้องไปดูสัญญานะครับต้องไปดูก่อนอันนี้ต้องขออนุญาตผมยังไม่เห็นในตัวตัวนี้ครับคือผมเรียนนิดนึงคือเส้นทางการเงินนี่ท่านปลัดกระทรวงได้สั่งการชัดเจนครับและเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วคือเราตามเส้นทางทางการเงินทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับใครก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ คือต้องทางทางผู้การตำรวจตอนนี้คือเราเราทำงานเป็นระบบแล้วพยายามทำให้ดีที่สุด